มาจ้าใครตามหาสีแดงนะครับวันนี้มีมาเติมให้อีกหนึ่งคันและคันนี้นี่ใครเป็นแบบสายแคมปิ้งนะครับชอบไปแบบพาลูกและครอบครัวไปเที่ยวนะครับนี่ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าเขาใส่ตัว roll bar นะครับหรือว่าเป็นตัวขาตั้งนะครับมาเตรียมพร้อมให้แล้วเราสามารถซื้อนะครับเจ้าตัว rack หลังคาหรือเป็นตัวเต็นท์นะครับวางได้เลยนี่คันนี้แถมให้ด้วยนะครับไม่ถอดออกเลยนะแล้วก็ชุดแต่งนะครับเหมือนเดิมจัดเต็มให้เหมือนเดิมนะกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับเป็นตัว 2.4G ด้วยนะเป็นตัวท็อปนะครับเครื่องเนี่ยบอกเลยว่า ใช้งานเยี่ยมแล้วก็หน้าตานะครับไม่ธรรมดามีความโดดเด่นไม่เหมือนใครๆนะครับเพราะว่าเราแต่งให้แบบครบชุดเหมือนเดิมนะครับกับตัวหน้า GR แบบนี้นะแปลงให้แบบสวยๆเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากด้านหน้าดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยลืมบอกปีนะมันปี 15 นะเป็นตัวโฉมแรกนะครับแต่ว่าแปลงมาแล้วเนี่ยขับไปไม่รู้เลยนะว่าเป็นโฉมไหนเพราะว่ามันหน้าตาเหมือนปัจจุบันเนี่ย2024นะครับป้ายแดงเท่าไหร่1.5 ล้านกว่าใช่ไหม1.4 ล้าน เราไม่ต้องจ่ายขนาดนั้นนะครับ600,000ต้นๆก็ได้ขับแล้วนะครับอ่ะแล้วคันนี้เป็นตัว G ด้วยนะครับกับเจ้า Revo นะครับหน้า facelift มาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับกระจังหน้ากันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับไฟหน้าไฟท้ายอัปเกรดเป็นปี 2023 ให้เรียบร้อยนะครับหรือจะเป็นตัวกันแข้งนะครับของตัว Revo ก็ใส่ตรงรุ่นแบบนี้ด้วยนะแล้วก็ด้านข้างนะครับล้อแม็กสุดตารางเหมือนเดิมนะครับเลือกใช้เป็นตัวสเปคเข่ากวาง-24เอ้ยไม่ใช่-44เลยนะครับ24มันยังไม่โหดพอเราใส่แบบ44นะถึงแม้จะสุดตารางแต่ว่าคิ้วล้อเห็นไหมมีการรับกับตัวรถพอดีนะครับขับแล้วแบบไม่ยื่นไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วย ช่วงล่างนะครับหน้าหลังมีการยกให้อีกประมาณ2นิ้วนะครับเพิ่มความโหดเพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับส่วนสีเนี่ยใครตามหาสีนี้ผมบอกแล้วว่า มันสีที่ หายากมากนะครับสำหรับผมนะนานๆจะมาทีนะครับแล้วมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่แต่ผมว่าคนชอบสีนี้เยอะแล้วก็สีน้ำเงินด้วยนะครับมากกว่าสีขาวและสีดำอีกต่างหาก อ่ะด้านหลังนะครับบอกไปแล้วเนาะว่าสามารถติดตั้งพวก rack พวกถาดได้เลยนะครับหรือจะเป็นเต็นท์ผ้าใบนะครับเต็นท์หลังคาได้หมดนะด้านหลังนะครับไฟท้ายเปลี่ยนให้แล้วนะครับแบบนี้กันชนท้ายนะครับทำสีดำให้แบบนี้นะครับกระบะ liner คันนี้เป็นของแท้โตโยต้านะครับนี่ก็มาจากศูนย์นะครับมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานแต่ว่าไม่เยอะนะลอนสวยๆไม่มีบุบไม่มีบี้นะครับเราไปดูภายในต่อดีกว่านะครับต้องอัปเกรดเต็มระบบเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะแต่งทั้งทีเป็นสไตล์ GR ใช่ไหมก็ต้องให้มันสุดไปเลยนะครับแบบนี้คันนี้เนี่ย เอ้ยขอดูพรมก่อนทำไมมาอยู่บนนี้อ๋อทำเพิ่มมานะครับคันนี้เนี่ยเบาะอัปเกรดแล้วนะเป็นตัว GR เต็มระบบทั้งคันนะครับผ้าคันทาร่าเจาะรูตรงกลางสวยๆนะครับปีกเป็นหนังเดินด้ายแดงแล้วก็ทำแถบนะครับสีแดงแบบนี้หัวหมอนนะครับปักคำว่า GR นะถ้าเบิกใหม่ตรงรุ่นเขาเนี่ย 90,000 กว่าบาทแต่วันนี้ไม่ต้องทำนะครับต้นตาลจัดให้แล้วนะและคันนี้เป็นสเปคออปชั่นตัว G เบาะปรับไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้านะยังไม่พอนะครับจอนะครับมีกล้องมองหลังมาให้หรือจะเป็นแอร์นะครับเป็นระบบดิจิตอลแบบนี้เรือนไมล์นะครับก็มีความสวยงามมากขึ้นกว่าตัวธรรมดาเพราะว่าเป็นแรงเขาเรียกว่าเรืองแสงสีฟ้านะครับส่วนเลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 163,000 กิโลนะเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกรนะครับรถปี 15 เนี่ยผมถือว่าก็หลายปีแล้วใช่ไหมครับกับไมล์แค่160,000เนี่ยผมว่าไม่เยอะนะตกปีประมาณ10,000กว่าโลเองนะแล้วก็คันนี้ออปชั่นตัว G จะได้ แอร์หลังเราพาไปชมนะแอร์หลังทำให้เราเนี่ย เย็นทั้งคันนะครับที่สำคัญมันเป็นออปชั่นตัวท็อปอะนะครับเพราะรุ่นธรรมดาไม่มีให้นะครับรุ่นนี้ให้แล้วนะ เดี๋ยวพาไปชมโครงสร้างและเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ นี่นะครับหน้าตาเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะ 2,400 ซีซีนะครับได้แรงม้าอยู่ที่150แรงม้านะครับก็แรงจัดประหยัดจริงครับที่สำคัญอึดถึกทนด้วยนะครับตามคอนเซ็ปต์โตโยต้าเลยนะส่วนโครงสร้างหลักเป็นอย่างไรนะครับอ่ะให้ดูโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารถหลายปีหัวน็อตยังใสอยู่นะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะเดิมๆจากโรงงานเลยดูดิแล้วก็แก้มนะครับแก้มเดิมโรงงานนะครับคานหน้าคานกลางนะครับหรือเป็นตัวคานฝั่งซ้ายซับในฝั่งซ้ายเพจเดิมโรงงานด้วยนะครับแล้วก็มก.อยู่ครบแบบนี้นะโอ้โหบอกเลยว่าก็เป็นรถหนึ่งคันที่คัดมาให้แล้วนะครับโครงสร้างหลักเนี่ยสวยๆนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะต้นตาลการันตีนะครับอ่ะมาฟังราคาดีกว่าป้ายแดงโฉมนี้อยู่บนโชว์รูมนะครับ1.4 ล้าน 1.5 ล้านแต่ถ้าเราอยากขับแบบหน้าตาคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากจ่ายแพงนะครับวันนี้ผมเสนอขายนะคันนี้เพียงนะ 619,000 บาทเพื่อนๆ619นะครับได้สีแดงสดๆนะครับชุดแต่งเบิกใหม่แบบนี้ออปชั่นตัว G มาล้นๆนะครับที่สำคัญแถมตัวเขาเรียกว่าฐาน rack ข้างหลังนะครับให้อีกหนึ่งชุดด้วยนะครับไม่มีการถอดออกเลย คุ้มหรือเปล่านะครับแล้วก็คันนี้ซื้อเงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้ถ้าผ่อนผมก็มีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมเลยและเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะครับก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศกันด้วยนะครับที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปี 20,000 กิโลนะและสุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน